สวัสดีครับวันนี้มีกระบะดราก้อนอายมานำเสนอนะครับผม เครื่องก็ตามนี้เลยนะฮะแน่นๆนะครับรถทำจบนะฮะ เทอร์โบลูกใหญ่เลยนะครับแล้วก็ มะน้ำเนียมนะครับผมของมีตามนี้เลยนะฮะ อินเตอร์อะไรมีหมดนะครับ เครื่องแน่นมากครับรถทำจบบางเดิมนะครับไม่มีชนหนักนะครับภาษีเต็ม64นะฮะล้อ18นะฮะยางสภาพดีทุกเส้นนะครับ มาดูโดยรวมครับแอร์เย็นพวงมาลัย power นะครับ เอาไปลั่นได้เลยครับไม่อายใครฮะ ดูโดยรวมนะครับ สีก็มีตำหนิบ้างนะครับ นิดหน่อยนะครับ กระบะ liner นะฮะแซสซีสวยนะครับ เดี๋ยวให้น้องบอลสตาร์ทให้ดูหน่อยครับ พี่ยังไม่ให้ดูภายในเลยให้ดูภายในหน่อย ภายในก็เดิมๆนะครับสวยงามนะครับ ยังคงความเดิมนะครับวิทยุไพโอเนียนะฮะ ดูตามนี้นะครับมีวัด boost เทอร์โบนะครับ ข้างหลังก็เน้นความเดิมอยู่นะฮะโอเคครับให้น้องบอลสตาร์ทให้ดูนะครับ น้องบอลนี่นะครับ เดินหอบนะครับสไตล์รถซิ่งเลยนะฮะ โอเค ให้ดูน้ำนะครับน้ำวนดีนะครับ ไม่ดันนะฮะ ความร้อนปกติครับคันนี้ผมไปวิ่งมาแล้วฮะ ดีครับ ทำมา step ใช้งานได้ครับเหนียวๆฮะ เดี๋ยวให้น้องบอลปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวให้ดูโดยรวมอีกรอบนะครับ ใครชอบอย่างนี้ต้องจัดนะฮะ ครับผม นะครับบอลเลย ช่วงล่างดีมากครับแอร์หนาวนะครับ ภาษีเต็มครับคันนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เอาไปซิ่งเอาไปใช้งานนี่ ได้เลยนะฮะ ใครชอบแนวนี้ก็จัดไปนะครับ สนใจติดต่อมาแล้วครับผมที่ 089-980-0909 นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ